สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ หลังจากที่คลิปแรกที่แอดอัพไปนะจ๊ะ เรามาหวีดแต่ความสวยกันอย่างเดียวนะจ๊ะ เราไม่มีสติอะไรเลยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยแอดก็จะมาเจาะลึกเพิ่มเติมกันสักเล็กน้อยว่ามีประเด็นอะไรที่น่าสนใจกับการไปของน้องลิซ่าในครั้งนี้กันบ้างนั่นเองจ้า ซึ่งต้องบอกว่ามีรายงานจากประเทศเกาหลีออกมาล่าสุดแล้วว่า การที่น้องลิซ่าไปในรอบนี้นั้น เป็นการที่สาวๆ blackpink ทุกคนนั่นแหละ ได้รับเชิญจากรัฐบาลอังกฤษนะจ๊ะ ไม่ใช่รัฐบาลเกาหลีเป็นคนให้เข้าร่วมงานเลี้ยงนะจ๊ะ เพราะว่ารัฐบาลอังกฤษเนี่ยเขาเชิญให้ไปเข้าร่วมงานเลี้ยงของรัฐบาลเกาหลีที่พระราชวังเบกกิงแฮมนั่นเองจ้า เหมือนเป็นการแบบสานสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศด้วยหนึ่ง แล้วก็สาวๆของเราก็เป็นทูตอย่างที่แอดบอกไปก่อนหน้านี้แล้วหนึ่งนะจ๊ะทูตสิ่งแวดล้อมอะไรก็ว่าไปนั่นเองนะ ซึ่งอย่างที่เพื่อนๆก็รู้ว่าสาวๆของเรานั้นก็เป็นทูตทางด้านนี้เนี่ยมานานแล้วนั่นเองนะนะเพื่อนๆนะ แล้วก็ต้องบอกรอบนี้น้องลิซ่าของเรานั้นให้เกียรติใส่สร้อยคอจ้า จะเรียกว่าให้เกียรติดีไหมเพราะว่าเป็นลูกสาวของแบรนด์นั่นเองนะ ก็คือสร้อยคอเพชรของบูการีนะจ๊ะ ชื่อว่า Forever Necklace Forever Necklace นะจ๊ะ ไม่รู้อ่านถูกอ่านผิดยังไงก็ต้อง sorry นะจ๊ะ แต่แอดค่อนข้างมั่นใจว่ารอบนี้ไม่น่าจะอ่านผิดนะจ๊ะ ต้องบอกเป็นสร้อยคอเล็กๆ แต่ว่าสวยสง่ามากในงานนี้ แล้วก็เข้ากับชุดที่แบบมีความเอลทรงเอลซ่า สีแบบว่าออกเขียวอมฟ้านะจ๊ะ ต้องบอกว่าสวยเลอค่ามากๆ นางพญาสุดๆนะเพื่อนๆนะ แล้วก็ตอนนี้นะจ๊ะน้องลิซ่าของเรากลายเป็นไอดอล K-pop ที่มีคนพูดถึงมากที่สุดเป็นอันดับที่หนึ่งในวันนี้บน Twitter X หลังจากที่น้องเข้าร่วมงานเลี้ยงกับสมาชิกวงในงานเลี้ยงสังสรรค์ของรัฐบาลที่ราชวังเบกกิงแฮมสหราชอาณาจักรนั่นเองจ้า ซึ่งแอดก็มีวิดีโอมาเพิ่มเติมกันอีกสักเล็กน้อยนะเพื่อนๆเป็นจังหวะโมเมนต์ที่น่ารักที่พี่จีซูกับน้องลิซ่าของเราเนี่ยกำลังเดินหาโต๊ะเอ้ยพี่ซูโต๊ะอันไหนเหรอเออใช่เนี่ยสิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะเธอโต๊ะนู้นกันหรือเปล่านะอะไรก็ว่าไปตามภาษาสาวๆนะครับที่ก็แบบว่านานๆทีจะมาร่วมงานราชวงศ์อะไรขนาดนี้เป็นครั้งเป็นคราวนะเพื่อนๆก็ต้องมีความแบบปรึกษาหารือตามภาษาสาวน้อยกันสักเล็กน้อยก็น่ารักกันไปนะจ๊ะและแน่นอนว่าในคลิปนี้แม่จีนของเราไม่ตามมาไม่ได้จ้ะเพราะว่าลูกสาวเราสวยทะลุจักรวาลขนาดนี้นะจ๊ะตอนนี้แบบปรากฏนางงนางงามอะไรไม่ต้องนะจ๊ะเพราะน้องลิซ่าของเรานั้นครองมงกุฎในหัวใจทุกคนกันแล้ว ก็มีการแปลคอมเมนต์ภาษาจีนมาเป็นภาษาอังกฤษนะจ๊ะก็บอกว่าอ๋อลิซ่าคล้ายๆเอลซ่ากันเลยทีเดียวอย่างที่แอดบอกกันนะจ๊ะเออแอดก็ลืมไปว่ามีความคล้ายเอลซ่ามากที่น้องลิซ่าใส่วิกผมสีบรอนซ์นะจ๊ะอือหือใช่เลยจ้าเสียงหิมะอีกนิดนึงนี่คือหนาวแล้วหนึ่งกลุ่มนะจ๊ะหนาวหัวใจไม่เป็นไรเพราะมีน้องลิซ่าอบอุ่นหัวใจของเราก็พอ <laughs> นะแล้วเขาก็บอกน้องลิซ่าสวยมาก Oh my baby she's beautiful ที่รักของฉันสวยที่สุดอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็จะแบบลิซ่า the queen of K-pop อยู่ที่นี่แล้วอะไรก็ว่าไป นี่แหละเจ้าหญิงในชีวิตจริงนะจ๊ะ หรือจะเป็นน้องลิซ่าใส่เดรสได้สวยที่สุดนะ สวยมากๆ แบบสวยเด่นตระหง่าน คนอื่นอาจจะโทนสีขาวสีดำทั่วไปแต่น้องลิซ่าสีฟ้าไปเลยจ้า เออ Such a good green dress นะจ๊ะช่างเป็นชุดราตรีสีเขียวอมฟ้าที่สวยขนาดนี้อะไรก็ว่าไปนะจ๊ะแม่จีนของเรานั้นอยู่ไม่หยุดไม่หย่อนอยู่ดีนะจ๊ะข่าวที่ว่าจะมีการบงการแบนเนี่ยมันไม่จริงนะเพื่อนๆนะแม่จีนเนี่ยยังตามหวีดตามรักอยู่สม่ำเสมอเลยนั่นเองนะครับเออเนี่ยแหละก็เอาใจความสำคัญต่างๆมาเพิ่มเติมกันในคลิปนี้ก็แล้วกันนะจ๊ะหวังว่าเพื่อนๆจะฟินจะจิ้นเหมือนแอดกันไปนะจ๊ะอ่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็มาสั้นๆกันประมาณนี้นะจ๊ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีจ้า